สำหรับคลิปนี้อันจะพามาดูวิธีการร้อยด้ายจักรอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากยี่ห้ออะไรนะคะ ถ้าเป็นจักรอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีวิธีการร้อยด้ายที่เหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังก่อน คือด้านหลังนะคะ อันนี้เรียกว่าจานสำหรับวางหลอดด้ายนะคะ โดยปกติแล้วค่ะมันจะมีอยู่ทั้งหมด2อันนะคะ เราจะเลือกใช้อันไหนก็ได้ค่ะ วิธีการก็คือเอาหลอดด้ายนะคะ วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ดึงค่ะ ดึงปลายด้ายออกมาแบบนี้ ถ้าหากว่าเป็นหลอดเล็กนะคะ คือเวลาที่เราค่ะดึงปลายด้ายออกมาเนี้ย เพื่อนๆน่ะจะต้องดูให้ดีนะคะว่าในส่วนของหลอดด้ายนะคะ มันจะมีตัวที่เกี่ยวตรงนี้อยู่ฝั่งไหน เวลาที่เราซื้อด้ายมานะคะ พอเราอะค่ะดึงปลายด้ายออกมา มันจะมีตัวที่เกี่ยวค่ะ เกี่ยวแบบนี้อยู่ เกี่ยวแบบนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ มันจะเป็นรอยบากค่ะ แล้วมันจะคมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราค่ะเอาฝั่งนี้ขึ้นด้านบนค่ะ บางทีนะคะ มันจะติดได้นะคะ มันจะถูกค้างแล้วมันจะดึงแบบนี้ มันจะดึงไม่ออกนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราค่ะจะวางด้ายก็ให้เอาด้านที่เป็นส่วนที่เป็นรอยบากตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะ มันจะทำให้เวลาที่เราค่ะเย็บเนี่ย มันจะได้ไม่มีผลกระทบนะคะ ดูให้ดีค่ะ ว่าฝั่งไหนที่มันมีรอยบาก นี่ค่ะเพื่อนๆรอยบากมันจะอยู่แบบนี้ เดี๋ยวอันให้ดูนะ อันนี้เห็นชัดเจนมากๆ นี่ค่ะ รอยบากแบบนี้ เห็นไหม มันจะมีความที่ตรงนี้ค่ะ มันถูกหัก แล้วเวลาที่เราเย็บผ้านะคะ ถ้าเกิดว่าอันนี้มันอยู่ด้านบน ด้ายมันจะถูกดึงแบบนี้ค่ะ บางจังหวะ แล้วด้ายมันไม่สามารถที่จะเดินเส้นเย็บได้ ฉะนั้นนะคะ เอาฝั่งที่เป็นรอยบากตรงนี้วางด้านล่างแบบนี้นะคะ เวลาที่ด้ายค่ะ มันพันขึ้นไปเนี่ย มันจะไม่มีปัญหา อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการวางหลอดด้ายนะคะ พอถัดมาค่ะ ดูด้านบนนะคะ ด้านบนเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเสาใช่ป่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ที่มันจะมีคานอยู่แบบนี้ รูนี้นะคะ มันไว้สำหรับร้อยด้ายค่ะ ขึ้นไปนะ ถ้าหากว่าเราค่ะ วางหลอดด้ายนะคะ อยู่ตรงตำแหน่งแรกตรงนี้นะ ในการที่เราค่ะจะโยงด้ายขึ้นไปก็คือโยงด้ายขึ้นไปตรงจุดนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราค่ะ เอาหลอดด้ายนะคะ วางตรงนี้ ปลายด้ายค่ะ ที่เราพันขึ้นไปนะคะ ก็คือเราจะสอดในช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่2 นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการวางด้ายเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอันนะคะ จะใช้ไหมพรมนะคะ แทนด้าย เพราะว่าด้ายอันเนี้ยมันเป็นเส้นเล็ก มันจะมองแบบไม่ค่อยชัดนะคะ ก็จะขอใช้เป็นไหมพรมอันนี้ค่ะ สีแดงนะ เห็นชัดเจนเลย อันนี้สมมุติว่าอันนะคะ วางหลอดด้ายนะคะ ตรงจุดนี้เป็นตำแหน่งแรก แล้วก็จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะ ร้อยด้ายค่ะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ อันนี้เดี๋ยวอันที่ไหมพรมอะค่ะ คือมันเส้นใหญ่ มันจะร้อยยากนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวอันก็จะใช้เข็มนะคะ เพื่อที่จะ สอดรูค่ะง่ายๆนะคะ ก็พอเราเนี่ยวางด้ายตรงจุดนี้เสร็จแล้วค่ะ ก็สอดรูเข้ามานะคะ แบบนี้ค่ะ สอดจากด้านหลังนะคะ ขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงตำแหน่งที่2นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเสาอยู่เนาะด้านบนนะคะ จะมีเสาเหล็กอยู่แบบนี้ ให้สอดนะคะ ให้สอดเข้าไปค่ะ ผ่านเสาเนี่ยค่ะ มันจะมีรูอยู่2รู รูบนแล้วก็รูล่างนะคะ ให้เราเนี่ยสอดรูไหนก็ได้ อันนี้อันก็จะขอเลือกสอดจากรูด้านบนเนาะ พอเราค่ะสอดออกมาเสร็จแล้วนะคะ ถัดมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงจุดเนี้ยค่ะ มันจะมีอยู่2รูเห็นไหมคะ เนี่ยมันจะมีอยู่2รูนะคะ นี่เนาะ ตรงนี้ค่ะ ก็ให้เรานะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้ก่อน แล้วก็จากนั้นค่ะ สอดเข้ามารูล่าง มันจะมี2รูเนาะ รูบนแล้วก็รูล่าง ให้เราค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะ เอาปลายด้ายนะคะ สอดเข้ามาค่ะ กลับมาเหมือนเดิมฝั่งนี้ แบบนี้นะคะ พอต่อจากนั้นค่ะ ด้านล่างเนาะ เพื่อนๆจะเห็นมันจะเป็นบ่วงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะมีบ่วงอยู่ เห็นชัดไหมคะ นี่เนาะ มันจะมีบ่วงอยู่ ให้เราค่ะ เอาด้ายนะคะ ดันเข้าไปแบบนี้ค่ะ ดันเข้าไปในบ่วงนะคะ แบบนี้ คือเราไม่ต้อง เอาด้ายค่ะ ร้อยลงไปแบบนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมีจุดที่ สามารถดันได้อะค่ะ เข้าไปได้นะคะ อันนี้มันเป็นด้ายเส้นใหญ่เนาะ นี่ค่ะ ให้เราเอาดันเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ เนี่ยค่ะ นี่เลย เห็นไหม มันก็จะเข้าไปในรูแล้ว แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้เรียกว่าฉิ่ง เดี๋ยวอันอธิบายฉิ่งก่อนละกัน ในส่วนของฉิ่งเนี่ยค่ะ เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะบังคับด้ายนะคะ เพื่อให้แน่น เพื่อให้หลวมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดนี้ที่จะบังคับ เกลียวด้านหน้านะคะ จะเป็นเกลียวหมุน เราสามารถหมุนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราเย็บไปแล้วอะค่ะ ด้ายเนี้ยมันตึงเกินไปนะคะ ก็ให้เราเนี่ยหมุนซ้ายนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ เพื่อให้ตรงฉิ่งตรงนี้มันคลาย แต่ถ้าเกิดเวลาที่เราเย็บไปแล้วค่ะ มันเป็นถั่วงอกด้านบน มันเนื่องจากว่าด้ายด้านบนเนี้ยมันหลวมไป ก็ให้หมุนขวานะคะ คือหมุนตามเข็มนาฬิกา มันก็จะทำให้แน่นขึ้น คือเพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่าตรงนี้มันเป็นจุดบังคับใช่ไหม แล้วก็ถัดไปนะคะ มันก็คือจะเป็นขดลวดตรงนี้นะคะ มันจะดันทำให้ฉิ่งนะคะแน่น หรือว่าหลวมนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เราหมุนนี่แหละค่ะ เวลาที่เราสอดด้ายเข้าไปนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสอดให้มันถูกนะ เราจะสอดเข้าไปตรงฉิ่งตรงนี้ค่ะ ตรงกลาง มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ฉิ่งอะค่ะ มันจะแบบถูกบีบแบบนี้อยู่ ให้เราสอดเข้าไปตรงกลางนะคะ โอเค ก็สอดเข้าไปเลยค่ะ อย่างที่บอกไปว่าอันนี้มันเป็นไหมพรมเส้นมันใหญ่เนาะแล้วก็ถัดจากนั้นค่ะ จะเห็นว่า มันจะมี ขดลวดนะคะอันนี้เรียกว่าหนวดกุ้ง ให้เรานะคะ เอาสอดด้านบนแบบนี้ค่ะด้านบนของหนวดกุ้งเห็นไหมคะเวลาที่เราค่ะดึงด้ายมามันจะกระตุกหนวดตรงนี้นะคะ กระตุกตรงลวดแบบนี้ค่ะ ถ้าแบบนี้ถือว่าถูกต้องนะคะ แบบนี้แล้วก็จากนั้นค่ะเพื่อนๆจะเห็นจะงอยไหมคะจะงอยตรงเนี้ย ให้เรานะคะสอดผ่านใต้จะงอยแบบนี้ค่ะ สอดผ่านใต้จะงอยแบบนี้นะคะขึ้นมานี่ค่ะเวลาที่เราดึงมาแบบนี้เห็นไหมคะหนวดกุ้งมันก็จะกระตุกเนาะ แล้วก็ถัดจากนั้นค่ะให้เอาขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บด้านบนน่ะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวนี้อยู่เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยค่ะมันจะขึ้นลงนะคะพร้อมกับเข็มเดี๋ยวอันจะหมุนนะคะ หมุนเนี่ยเห็นปะ เนี่ยค่ะเวลาที่เราเดินเส้นเย็บนะคะตรงนี้มันก็จะ กระตุกแบบนี้นะคะ ให้เราค่ะสอดปลายด้ายนะคะเข้าไปค่ะแบบนี้ แบบนี้นะคะ สอดปลายด้ายขึ้นมาเลย พอเราสอดปลายด้ายเข้ามาเสร็จแล้วค่ะ ฝั่งนี้นะคะมันจะเป็นบ่วงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งนี้ วิธีการนะคะก็เหมือนกันเราจะไม่ได้ใช้แบบนี้สอดเข้าไปนะคะแต่เราค่ะจะเอาด้ายนะคะดันเข้าไปค่ะแบบนี้ เห็นไหมคะ เราจะดันเข้าไปแบบนี้นะคะมันก็จะผ่านห่วงละ แล้วก็จากนั้นค่ะด้านล่าง ในส่วนของด้านล่างจะเห็นว่ามันจะมีลวดที่เป็นงอๆอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวอันหันฝั่งนี้ให้เห็น เนี่ยค่ะมันจะมีลวดที่เป็นงอๆอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะให้เราอะค่ะ เอาด้ายนะคะ ม้วนไปด้านหลังแบบนี้นะคะเอามือขวาเนี่ยค่ะจับ แบบนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ผ่านนะคะเพื่อให้มันอยู่ ในงอๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ในลวดที่มันงอแบบนี้ค่ะ เอามือข้างนี้จับไว้เนาะแล้วก็มือข้างขวาค่ะสอดเข้าไปค่ะแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เหลือแค่2จุดสุดท้ายนะคะตรงจุดเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นป่ะพอถัดมามันจะเป็นปลายเข็มใช่ป่ะด้านบนตรงนี้ค่ะมันจะมีรูอยู่นี่นะคะจะมีรูเล็กๆอยู่เนี่ยค่ะให้เราค่ะสอดปลายด้ายนะคะเข้าไป เดี๋ยวอันไม่แน่ใจว่าอันจะสอดได้ไหมเพราะว่ามันติดเข็ม โอเคถ้าสอดไม่ได้เดี๋ยวขอถอดเข็มออกก่อน แล้วก็จากนั้นค่ะใช้ ถ้าเกิดว่าเป็นปลายด้ายปกติค่ะมันสอดง่ายนะคะแต่อันนี้อย่างที่บอกไปว่าอันน่ะใช้เป็นไหมพรมเนาะเส้นมันจะใหญ่ เดี๋ยวอันขอเวลาสอดแป๊บนึงนะคะ ให้เราสอดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงแบบนี้เนาะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ในส่วนของปลายเข็มอะค่ะ เราจะใช้วิธีการนะคะ สอดเข็มค่ะ จากฝั่งนี้นะคะ มาฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายไปหาฝั่งขวาค่ะ วิธีการก็คือใช้อันนี้นะคะ ใช้ที่ สนเข็มนะคะ สอดเข้าไปฝั่งนี้ เพราะเวลาที่เราปลายด้ายสอดเข้ามามันจะยากเหมือนกันตรงจุดนี้ เพราะว่า เข็มจักรอะค่ะ รูมันจะเล็กนะ เพื่อนๆก็ใช้อันเนี้ยที่สนเข็มอะค่ะ มันจำเป็นมากๆซื้อมาติดไว้นะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เอาด้ายนะคะ สอดเข้าไป อันนี้อันก็จะแค่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่า ไหมพรมมันเส้นใหญ่ค่ะ มันไม่สามารถผ่านเข็มตรงจุดนี้ได้ ก็ถ้าเกิดเป็นปลายได้ธรรมดามันก็ดึงผ่านได้นะคะ ขั้นตอนนี้อันก็ขอ ข้ามนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราสอดเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะ วิธีการร้อยเข็มก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราค่ะเย็บไปแล้ว แล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนด้าย เปลี่ยนสีได้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องร้อยใหม่นะ วิธีการก็คือถ้าสมมุติว่าเราค่ะ ตอนแรกเราใช้สีแดงใช่ไหม แล้วเราค่ะต้องการจะเปลี่ยนเป็นสีดำ วิธีการนะคะคือตัดนะคะ ตัดปลายด้าย แล้วก็ เอาปลายด้ายของหลอดใหม่ค่ะ มามัดนะคะ ติดกัน วิธีการมัดก็มัดปกติเลยค่ะ มัดแบบนี้ แล้วก็ตัดปลายออกนะคะ ดูว่าที่เรามัดอะค่ะมันแน่นไหม โอเค ถ้าแบบนี้แน่นเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ วิธีการเนี่ยก็คือดึงเลยค่ะ ดึงนะคะ ดึงจากให้เอาปลายเข็มนะคะออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราค่ะจะต้องสอดด้ายเนี่ยในส่วนของปลายเข็มนะเข้าไปใหม่นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะก็คือดึงเลย ดึงมาแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนมันฝืดก็ช่วยนะคะ ช่วยเอามือค่ะจับ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการเปลี่ยนด้ายด้วย นี่นะคะ ก็จะได้ทั้งเทคนิคของการ ร้อยด้าย แล้วก็เทคนิคของการเปลี่ยนด้ายนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่เลย เดี๋ยวอัน สอดปลายด้ายอันนี้ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยอันไม่สามารถที่จะสอดเข้าไปได้เนื่องจากว่าเส้นมันใหญ่ โอเค ถ้าเป็นด้ายปกติค่ะ สบายมากเลย นี่นะคะ เอาสอดเข้าไปค่ะ นี่เลยแค่นี้เอง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดนะคะ